จะกล่าวกลับจับความไปตามเรื่อง ถึงบทเบื้องปรเมศพระเชษฐา องค์อภัยมณีศรีโสภา ตกยากอยู่ อะไรเนี่ย
คูหา
คูหามาช้านาน กับด้วยนางอสุรี นิรมิต เป็นคู่ชิดเชยชม
สมสมาน
สมสมาน รักต้องใคร่ไปตามยามกาลดาร จนนางมารมีบุตร เอ้ย มีบุตรชาย ไม่คลาดเคลื่อน เหมือนองค์พระทรงเดช แต่ดวงเนตร
แดงดูฉัน
เอ้า
แดงดู
ไหนอาจารย์
แต่ดวงเนตรแดงดู
เออ แต่ดวงเนตรแดงดู
สุริฉาย
สุริฉาย ทรงกำลัง
ดังพชา
ดังพระชา
ยา
ดังพญา
คชาพาย
คชาพาย มีเขี้ยวคล้ายชนนี มีศักดา พระบุตร
บิตุรงค์
โอ้ พระบิตุรงค์ทรงศักดิ์ก็รักใคร่
ทำนองด้วย
ด้วยเนื้อไข เอ้ย มิได้
คิด
คิดริษยา เฝ้าเลี้ยงดูผูกเปลแล้วเฮชา
เฮช้า
จนใหญ่กล้า อายุได้ 8 ปี
อ่ะ พอ
แค่เนี้ย เฮ้ย